การเลี้ยงดูลูกสุนัขช่วงตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 21 วันเป็นช่วงที่ต้องใช้ความสำคัญในการดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ พอลูกสุนัขจะเจริญเติบโตแข็งแรงหรือจะอ่อนแอจนตายไปก็อยู่ที่ช่วงนี้แหละครับ ฉะนั้นเราอาจจะแบ่งแยกการเลี้ยงดูลูกสุนัขอ่อนเป็นช่วงอายุดังนี้ 1. ช่วงแรกเกิดถึงอายุ 7 วัน ในระยะ 7 วันแรกนี้นะครับ ถ้าลูกสุนัขในคลอกออกมาจำนวนไม่มากนักและสมบูรณ์เท่ากันทุกตัว หรือไม่แตกต่างกัน ผู้เลี้ยงก็ไม่ต้องกังวลอะไรไปครับ แต่ถ้าเกิดมีลูกสุนัขที่มีตัวใหญ่และตัวเล็กอยู่ในคอกนะครับ มีความแข็งแรงไม่เท่าเทียมกันนะครับ ผู้เลี้ยงต้องให้การดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ ลูกสุนัขที่ไม่แข็งแรงหรือตัวเล็กกว่านะครับ จะเสี่ยงต่อการเสียชีวิต อีกประการหนึ่งคือแม่สุนัขที่เลี้ยงลูกไม่เป็นนะครับ ผู้เลี้ยงก็ต้องรับหน้าที่มาคอยดูแลเอาใจใส่นะครับ และคอยระมัดระวังนะครับ ไม่ให้แม่นอนทับลูกด้วยนะครับ อาหารของช่วงนี้นะครับก็คือเป็นนมจากแม่สุนัขจะมีประโยชน์ที่สุดนะครับ มีคุณค่ามากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะ 2-3 วันแรกนะครับ แม่สุนัขจะมีนมเหลืองนะครับ ควรพยายามให้ลูกสุนัขได้กินนมเหลืองจากแม่สุนัขนะครับ 2. การบำรุงเลี้ยงดูสุนัขในช่วงอายุ 8-14 วัน ลูกสุนัขที่เติบโตย่างเข้ามาวันที่ 8 นะครับ นับว่าพ้นอันตรายมาได้ขั้นหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อลูกสุนัขอายุได้ประมาณ 7-8 วันนะครับ ลูกสุนัขก็เริ่มมีเล็บนะครับที่คมและยาวออกมา ผู้เลี้ยงก็ต้องใช้คีมตัดเล็บหรือกรรไกรนะครับ ตัดเล็บบริเวณที่เป็นแหลมนะครับของลูกสุนัขออกนะครับ ต้องตัดอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ 3. การบำรุงเลี้ยงดูลูกสุนัขในช่วงอายุ 15-21 วัน ลูกสุนัขอายุพ้นสัปดาห์ที่ 2 มาแล้วนะครับ ย่อมมีความแข็งแรงขึ้นมาอีกมากเลยครับ และมีปฏิกิริยาตอบสนองเรียนรู้กับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ลูกสุนัขเริ่มมีปฏิกิริยานะครับ รู้สึกร้อน หนาว อิ่ม หิว ก็จะส่งเสียงงอแงเมื่ออากาศร้อนและขดตัวหนาวสั่นนะครับ เมื่ออากาศเย็นนั่นเองครับ ลูกสุนัขในช่วงนี้นะครับ ต้องการพื้นที่มากในการคลานหรือเดินนะครับ ผู้เลี้ยงต้องขยายพื้นที่นอนให้กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ 4 นะครับ การบำรุงเลี้ยงดูลูกสุนัขในช่วงอายุ 3 สัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ช่วงอายุ 3 สัปดาห์นี้นะครับ ลูกสุนัขก็เริ่มเลียนมจากชามเองได้แล้วนะครับ แต่ต้องระมัดระวังเรื่องการสำลักนะครับ เพราะเริ่มแรกนะครับ ลูกสุนัขก็อาจจะเผลอก้มลงไปดูดนะครับ เพราะชินกับการดูดนมแม่นะครับ ทำให้สำลักและเป็นอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจได้นะครับ และระวังหน่อยนะครับ ลูกสุนัขก็จะเอาขาเหยียบย่ำไปในชามนะครับ ทำให้เลอะเทอะเปื้อะเปื้อนนะครับ ดังนั้นผู้เลี้ยงก็ต้องคอยดูแลเอาใจใส่แบบใกล้ๆเลยนะครับ อาหารในช่วง 21 วันนะครับ ก็ควรเพิ่มโปรตีนนะครับ แร่ธาตุอาหารที่เหมาะสมต่อการบำรุงลูกสุนัขนะครับ ได้แก่ไข่แดงของไข่ไก่หรือไข่แดงของไข่เป็ดนั่นเองนะครับ โดยใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดนี้ต้มให้สุกนะครับ และใช้ส่วนของไข่แดงนะครับนำมาผสมกับนมที่เลี้ยงลูกสุนัขนะครับ ก็ใช้เป็นนมผงของเด็กก็ได้ครับ ผสมให้กินวันละ 2 ครั้งครับ เช้าเย็นนะครับ สำหรับโรคร้ายของลูกสุนัขนะครับในช่วงอายุ 21 วันนี้คือโรคพยาธินะครับโดยเฉพาะพยาธิตัวกลมนะครับทำให้ลูกสุนัขผายผอมหรือเสียชีวิตได้นะครับก็ให้ลูกสุนัขนะครับกินยาถ่ายพยาธิของเด็กนะครับอัตราการใช้ยาก็ตามฉลากเลยครับหรือถ้าลูกสุนัขมีอาการขาอ่อนแรงนะครับก็หาซื้อยา Calflex นะครับมาแบ่งครึ่งและบดละเอียดผสมกับนมหรือน้ำนะครับให้เขากินได้ก็จะช่วยเรื่องอาการขาอ่อนแรงโดยตรงนะครับโอเคครับวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับวิธีในการดูแลลูกสุนัขนะครับก็ขอให้เลี้ยงลูกสุนัขกันรอดปลอดภัยกันทุกตัวนะครับด้วยรักและหวังดีครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ